เอ้ย นี่ฮะทักทายเราดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผม MR CATTY TV คนเดิมนะครับวันนี้เรามาลงแรงครั้งแรก ของผมนะฮะตอนกลางวันนะครับ ปกติจะเล่นทุกๆสองทุ่มนั่นเอง แต่นี่เป็นตอนเที่ยง เฮ้ย เกิน <laughs> จะมีเด็กหลงเข้ามาเล่นนะเปล่า ไปดูซิ พี่กดเทลเลย เอาตัวมั่นใจนะครับ แนะนำนะลงแรงนะครับ เอาตัวมั่นใจมาเล่นนะครับ เขาแบนอะไรเนี่ย ฟาร์มไม่เป็น เดี๋ยวพี่เทลฟาร์มให้นะเราเล่นเราเล่น ชิบหายละ ทีมกูฟาร์มไม่เป็น ไอริป่าได้ไหม เอาไม่ทันละ ไอสุดหล่อนี่มันรีบ โอ้โห ดูทีมเรา ดูทีมเราครับผม อยู่อันดับที่แปดสิบห้าของประเทศไทย ยิงเลยจ้า ทำอะไรทำเลยจ้า แต่เกิดระวังร้องนะ <laughs> ไอพวกกดๆอย่างเงี้ย ถ้ากูเกิดระวังร้องนะ ทำอะไรกันเนี่ย บอกไว้ก่อนนะตัวกูดูแลตัวเองไม่ได้นะ เราก็จะติดป้อมแล้วก็ฟาร์มคีปเก็บตังค์นะครับ เดินไปดิ ไม่ต้องมาโดนโซนเพื่อน ลุยเลย ลุยอะไร กดฮิวไปแล้วด้วย ไอ้น้อง ฮิวทำไมก็ไม่รู้ ทำไมฟันแรงอย่างวะ เฮ้ย เรามีตัวเมดไอ้นี่อยู่นี่หว่า มันโกงอยู่ได้ตัวนี้ ตัวโป๊กเนี่ย ตัวโป๊ก สโลว์ให้ด้วย อ๋อ ยังไม่ได้กดอะไรเลยอยู่ดีก็ขึ้นมาอะไรวะ <laughs> โอเมก้าตายอ่ะ ก็ไม่ตายออกใส่เลือดน้อย มันเห็นนะนะไม่ใช่ไม่เห็นนะ ครับล้วงตูดมัน จุงจริงจุงจริงจุงจริง เกือบตายนะ พูดแค่นี้ สวย ทุกคนช่วยเมดด้วย เอ้ย ช่วยป่าด้วย ป่าเล่นไม่เป็น ก็มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ พร้อมชนอยู่แล้วครับ ปูพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมชนครับ โอ้โห มาว่ะ เวทป่าเลยครับจังหวะนี้ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ หนีเลยนะคอนไม่มีบลูแล้ว เคลียร์คลิป เพื่อนโดนนะ ตรงกลาง ถอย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  ว้าว่ะ เกมนี้ เกมตึง เกมดึง เกมดาว <laughs> เกมดาว นะฮะ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ให้ ให้เขาเล่นกันไป มันน่าจะเห็นผมแล้วแหละอะไรเงี้ย อ้าว แต่ก็ยังเลือกไปช่วยเพื่อนครับ ทิ้งไวโออยู่กับผม น่าจะลงมาแล้ว ผมเวลห้าแล้วจ้า จะหกแล้ว ก็ปล่อยเขาเดินเกมกันไปครับ เห็นนะ ไม่ไม่เห็น จะทำอะไรเดินรู้มาแหละ เลยเดินไปเช็คป่าให้มึงเดินแล้วป่าให้กูเห็นนะ เฮ้ย มันลุมไว้แล้วนี่ สี่นาทีแล้วครับ ตีบ้านได้ เดี๋ยวคีบ โอเค ค่อยๆเล่นนะครับ คีเรนน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่แล้วมันโปรใครอะ ขอบคุณครับ เฮ้ยเพื่อนโดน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  โอ้โห สตันสวยจังหวะนี้ สวยจัด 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 จังหวะนี้สวยมาก อ่าลอย อย่าลืมผมมีฟิกเกอร์ครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ดูสวย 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 ต่อได้นะ ต่อได้นะ โอ้โห เป็นไง ป่าไม่เป็นนะ ทีมเรา แต่ตึงอยู่ เอาได้นะ บอกก่อน แต่มันไม่เอาอ่ะ มันไม่สู้นะครับ มันไม่สู้เราก็มาตีบ้านต่อ อุ้ย สวัสดีครับ กลับก็ได้ โอ้คิวเลนอยู่คนเดียวจังหวะนี้ตายไปข้างบน ว้าย ไม่ได้ดู ฮึบ ฟิก จังหวะนี้ ฟิก เอ้า เออ ไอ้นั่นไม่กัน ไอ้นั่นไม่ยิงบ้านไง มันจะเอาแต่คนไง รู้ก็เลยยืน โอ้โห ตุ้ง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  เรียบร้อย ตะกี้ ต้องเดินดีๆละ บวกตอนพร้อมเนี่ย บวกตอนเพื่อนมีเพื่อน <coughs> มีเพื่อนพร้อมต่อสู้ พร้อมรบ สตันแล้ว ยิงเลย ยิงตอด ยิงตอด โอ้โห อย่า อย่าเออ กดหิวแล้ว สตันโดน เชี่ยกูไม่ฟิก แตกปะ ลูกนี้น่าจะบ้านให้แตกไปเลย เฮ้ย กำลังไป ได้อยู่ นาคอได้อีกอะ มีฟิก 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 มันไม่ต้องเข้าก็ได้นะตะเกีย
ถูกโจมตี
ไอ้น้องใจด้านหน้าทนอยู่แล้ว หน้าด้านหน้าทนอยู่แล้วตะกี้ ยังไม่ได้เจาะเกาะเลย ตายโคตรยากเลย เดี๋ยวนะ เราไม่ได้อยู่แล้ว ผมกับนาคอสอะ มันยิ่งแอ๊กแอ๊กอยู่ช่วงนี้นะครับ ไม่ได้เดินไปดิ ไม่ได้เดินไปดิ แอ๊กเหรอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เสียคลิปอยู่
ถอยก่อน ถอย
เออ จะโดนอีกงั้นกลับละ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เลือดเลือดเลือดไม่พร้อมอ่ะ โอเมก้ามันลวงให้อยู่ อื้อหือ ตายปะเนี่ย ไม่ตาย เรียบร้อย ตาย เม็ดเดียวพอน้อง แค่เม็ดเล็กๆ แค่เม็ดเล็กๆเท่านั้นก็เอาฉันสั่นไปถึงหัวใจ อุ้ย ตามอยู่ กูมีจอเกาะแล้ว กูมีจอเกาะแล้ว ฮัลโหล กูยิงไปไหนเนี่ย ถอยก่อน ไอ้น้อง ไอ้น้อง พี่ฟรีอยู่ โอ้ย แล้วโทรศัพท์มัน <laughs> โทรศัพท์เป็นอะไร พยายาม อย่าให้เห็นนะครับ เพราะว่านาคอสเกิดแล้วนะครับ โดน อุ้ย ถ้าโดนนี่ perfect ช็อตแบบ ช็อตแบบรวบตึงอ่ะ ไม่ได้เดินอ่ะ พยายามอย่าให้นาคอสเห็นนะ ว่ามันน่าจะเล็งผมแน่นอนอ่ะ โอเค ถอยก่อน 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 อืม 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 โอ้โห กูว่าแล้ว เอาให้ตายนะ เออ ไม่ได้เดิน เรียบร้อย อย่าลืมนะครับน้อง ทีมพี่มินคิวเรนอยู่ อืม <laughs> คุ้มไหมล่ะ ล้วงกลัว คุ้มไหม พี่ทำ damage ไปมหาศาลแล้วก่อนพี่ตายอ่ะ ฮัลโหล ไวโอเลตน่าจะตายไปก่อนแล้วเหรอ ถอยก่อนก็ได้นะ carry ยังหลับไหลอยู่ <laughs> ทุกคน อุ้ย งัดสวยมาก เรียบร้อย จบเลยปะเนี่ย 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 ไอริตีบ้าน ไอริ สวย <laughs> โอ้โห ลงแรงตอนกลางวันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ปกติจะลงตอนสองทุ่มไง เพราะว่ามันมีให้เลือกตำแหน่งนะครับ ขี้เกียจไปกดแย่งกับชาวบ้านเขา โอ้โห สุดยอด ตอนกลางวันนี่มันก็ดีเหมือนกัน <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ MR CATTY TV กันด้วยนะครับ ได้ เก้าจุดห้า นะครับ โอ้โห เมดได้วะ สมควรได้จริงโหดมาก